นี่ครับมีครับจัดส่งลูกค้ารอบบ่ายครับขอบคุณมากครับอันนี้เป็นสไนเปอร์นะครับผม MB03D นะครับ D นี่คือหมายความว่าครบทั้งหมดนะครับทั้งกล้องทั้งขาทรายได้หมดนะฮะแต่เป็นนี่จะดำนี่จะไม่ครบนะฮะจะมีเฉพาะตัวปืนอะไรก็ว่าไปโอเคนะครับนี่ก็ต้อนรับปีใหม่ก็แถม5แล้วนะครับด้วยบีเป้า10 แผ่นนะครับโอเคนะเอาไปฝึกเล่นนะยิงเล่น นะครับนี่กล่องก็มีครบนะฮะตามที่เราโฆษณาเนาะนี่ก็มีคู่มือให้นะฮะอันนี้ก็จะมีตัวปืนนะฮะตัวปืนแล้วมี magazine ให้ ก็ตามนี้เลย นะฮะ นะครับมันจะมี magazine ตรงนี้เนาะนะฮะ ออกมาตรงนี้ฮะสามารถอยู่ตรงนี้ได้ magazine นะฮะ ครับผมก็เช็คก็โอเคนะฮะใช้ได้ นะครับมีสายสะพายให้มีประแจเนาะมีสปริงให้นะฮะสปริง นี่ก็มีสปริงด้วยนะฮะตัวตรงนี้ฮะ ต้องระวังหลุดหายนะครับผม นะครับแล้วก็มี ขาจับกล้องอันนี้คือสปริงแถมให้เนาะสปริงที่ใส่ตัวนี้ฮะตัวนี้ก็มีในตัวอีก ครับ นี่เป็นรุ่นที่มีแล้วรุ่นไม่มีก็ราคาก็ลดไป200นะฮะก็คือตามนั้นเนาะที่เราบอกไปนะฮะ มีบางที่ส่งมาบริษัทก็ไม่มีให้นี่ก็เป็นกล้องนะฮะ กล้องก็โอเคนะครับผม ก็ ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเสียครับก็ตามใหม่ๆไปนะฮะ สบายใจได้ครับที่ของเรามีผ้าให้ด้วย นะครับเรียนก็เปิดให้ดูก็ได้เนาะเพราะว่า <laughs> สบายใจเดี๋ยวมันส่งไม่ค่อยเห็นไม่ต้องไปดู นะครับผม โอเคนะฮะส่วนใหญ่ก็สมบูรณ์แบบครับเดี๋ยวผมใส่ให้คุณ ขาจับกล้อง เราก็ทำให้ลูกค้าสบายใจเนาะจะแจ้งเลยนะฮะส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ทำแบบนี้กันเพราะใช้เวลานานท่านี้ครับ ขันน็อตไปนะครับผมมีเกลียวมี ประแจหกเหลี่ยมนะฮะไว้ขันเล็กนะ โอเคนะครับไว้นี่ก่อนแล้วก็นี่ขาทรายมีพร้อมนะฮะขาทราย นะครับผม loader loader พร้อม เป็นเครื่องมันนะครับเนาะอันนี้ก็ loader ทดสอบ บางทีก็ไม่ดีก็จะเปลี่ยนให้นะครับแต่นานๆเจอทีนะครับไม่ค่อยเจอบ่อยนะครับ โอเคนะครับ นะครับก็ใส่ครับเช็คในตัวว่ายิงออกหรือเปล่าอะไรประมาณก็ไม่มีอะไร นี่ระวังหายนะครับนะครับต้องระวังเลยนะครับผมใส่ไปให้ดีกว่า นี่ครับมันใส่แค่นี้ครับเนาะเรานั่น ใส่ในถุงดีกว่าครับชัวร์ที่สุด ตกหายได้นะครับจริงๆเราก็ครบนะฮะแต่ต้องระวังเดี๋ยวไปไม่ครบลูกค้าจะว่าอีกนะ นี่จะมี2อันเลยนะครับผม นะฮะมี2อันนะฮะคือครบนะฮะ <laughs> เอาไปใส่แล้วกันเพราะมันตกง่ายมากอันนี้ก็ล็อกได้นะฮะอย่างนี้ล็อกยิงไม่ได้นะนี่คือเราจริงใส่ในตัวปืนก็ได้แต่นี่ผมเอาแบบเอาง่ายๆเช็คว่ามันดีป่าฮะแค่นั้นนะ แข็งเหมือนกันฮะ นะครับขึ้นลำก็ยิงได้เลยนะครับผม นี่ครับปกติ นะฮะโอเคนะฮะไม่มีสปริงใส่มาเรียบร้อยนะฮะโอเคนะครับผมไม่ใช่ก็จัดส่งให้ครับไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าสินค้าได้ตามสเปคแน่นอนนะขอบคุณนะครับวันนี้ครับสนใจทักมานะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ